พวกเราเป็นตัวแทนของโรงเรียนบ้านเกาะทองสม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทลุงเขต2
โรงเรียนบ้านเกาะทองสม เห็นความสำคัญของการเต้น การออกกำลังกาย และการทำสมาธิ การดูแลรักษาสุขภาพ ซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญ เพราะสังคมปัจจุบันคนส่วนใหญ่ โดยเฉพาะเด็กและเยาวชน ไม่ค่อยมีเวลาในการดูแลเกี่ยวกับสุขภาพ ใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับโลกส่วนตัว สังคมโซเชียล และพฤติกรรมด้วยความคิดเห็นของเด็กและเยาวชน ในสมัยนี้มีการออกกำลังกายน้อยมาก ซึ่งอาจทำให้เกิดผลเสียตามมา
กิจกรรมการประกวดสร้างสรรค์ท่าเต้นประกอบเพลง จากคลิปวีดิทัศน์ Hoppy and Happy เต้นให้สนุกและฝึกสติให้ใจมีพลัง ซึ่งเป็นกิจกรรมที่ส่งเสริมให้มีสุขภาพกาย สุขภาพจิตที่ดี มาร่วมมือกันออกกำลังกายกันเถอะ เย้
อยากให้คิดถึงกันนิดหนึ่งได้บ่ ได้บ่
สวัสดีเธอยังจำกันได้ไหม จะอยู่หนไหนคิดถึงกันก็พอ จะสุขจะทุกวันที่เหงาเศร้าใจ ยังอยู่ไม่ไกลตรงนี้ยังรอ สติยังเป็นและเป็นเพื่อนคนเดิม จะตื่นจะนอนจะเดินหรือไปที่ใด สติยินดีจะอยู่ข้างๆเธอไป จะพูดอะไร จะทำอะไรแค่ไม่ลืมกัน อยากให้คิดถึงกันนิดหนึ่งได้บ่ โอ้ละนอนนิดก็พอคิดถึงกันเพียงเท่านี้แหละ อยากเพียงให้รู้กันเธอนั้นยังมีเพื่อนแท้
หัวใจแค่ต้องจำว่า
โดดีดงละดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงทงเด่นโดดีดง คิดถึงผู้คนตั้งสติตรงตรงเด้อเทงโมเทงมงอาเด่นโดดีดงดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงทงอาเด่นโดดีดง คิดถึงผู้คนตั้งสติตรงตรงเด้อเทงโมเทงมง สวัสดีเธอยังจำกันได้ไหม จะอยู่หนไหนคิดถึงกันก็พอ จะสุขจะทุกวันที่เหงาเศร้าใจ ยังอยู่ไม่ไกลตรงนี้ยังรอ สติยังเป็นและเป็นเพื่อนคนเดิม จะตื่นจะนอนจะเดินหรือไปที่ใด สติยินดีอยู่ข้างๆเธอไป จะพูดอะไร จะทำอะไรแค่ไม่ลืมกัน อยากให้คิดถึงกันนิดหนึ่งได้บ่ โอ้ละนอนนิดก็พอคิดถึงกันเพียงเท่านี้แหละ อยากเพียงให้รู้กันเธอนั้นยังมีเพื่อนแท้
หัวใจแค่ต้องจำว่า
โดดีดงละดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงทงอเด่นโดดีดงคิดถึงผู้คนตั้งสติตรงตรงเด้อเทงโมเทงมงอเด่นโดดีดงดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงทงอเด่นโดดีดงคิดถึงผู้คนตั้งสติตรงตรงเด้อเทงโมเทงมงเด้อเทงโมเทงมง หัวใจแค่ต้องจำว่าโดดีดงละดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงลงโต๊ะลงทงเด่นโดดีดงคิดถึงผู้คนตั้งสติตรงตรงเด้อเทงโมเทงมงอาเด่นโดดีดงดีโดดีดงละมันเต้นบ่ตรงไว้ลงโต๊ะลงทงอาเด่นโดดีดงคิดถึงผู้คนตั้งสติตรงตรงเด้อเทงโมเทงมงอาเด่นโดดีดง อาเด่นโดดีดง ไว้ลงโต๊ะลงทง ไว้ลงโต๊ะลงทงและคิดถึงผู้คนต้องตั้งสติตรงตรงอเดนโดดีดง อาลงโต๊ะลงทง อาลงโต๊ะลงทงตั้งสติตรงตรงเดอเดนโดดีดง
อยากให้คิดถึงกันนิดหนึ่งได้บ่
ได้บ่นอ
สติเป็นเรื่องสำคัญ ผู้ใหญ่อย่างเราช่วยพวกเขาได้ มีวิธีมากมายที่จะทำให้เด็กๆมีสติ เพียงแค่เริ่ม
ขยับเนื้อขยับตัวกันไปแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาแห่งการหลับตา แล้วฝึกรู้ตัวกันบ้าง นั่งในท่าที่สบาย หลับตาเบาๆ แล้วฝึกรู้ตัวกัน หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ ได้ยินก็รู้ วิธีการที่เราจะสามารถควบคุมจิตใจของเราให้สงบ ปลอดโปร่ง และมีความสุข โดยการฝึกสมาธิ โดยดูลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ที่เรียกว่าอานาปานสติ เมื่อทำต่อเนื่อง จิตจะค่อยๆผ่อนคลาย จากความว้าวุ่น เข้าสู่ความนิ่ง ความสงบ จากนี้ใช้สติตามรู้ลมหายใจเข้าและออก ตามธรรมชาติ หายใจเข้ารู้ หายใจออกรู้ รู้ตามไปเบาๆ สบายๆ ต่อไปนี้ เริ่มปฏิบัติค่ะ 5 นาทีที่ผ่านมา เราได้ฝึกรู้ตัวกันแล้วนะคะ วันนี้ จากนี้ ทำอะไร รู้สึกอะไร ฝึกรู้ตัวไปด้วยนะคะ ไม่จำเป็นต้องหลับตา ทำอะไรอยู่ตอนไหน ก็รู้ตามไปได้ เดิน คิด เบื่อ โกรธ พอใจ ไม่พอใจ ฝึกรู้ตัวด้วยใจที่เป็นกลางไปนะคะ เมื่อใจว้าวุ่น โกรธ หรือไม่สบายใจ ให้เรียกสติมาดูที่ลมหายใจสักครู่หนึ่ง จิตจะสงบลง วันนี้ขอให้มีสติ เรียนอย่างมีสมาธิ ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ